คุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่า ยี่สิบ จังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานของเรานั้น แต่ละจังหวัดมีวัดคู่บ้านคู่เมืองคือวัดอะไร ซึ่งในวันนี้ทางแอดมีคำตอบมาให้กับทุกท่านนะครับ นอกจากนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานยังนับได้ว่าเป็นภาคที่มีจำนวนวัดมากที่สุดในประเทศไทยเลยทีเดียว ซึ่งจำนวนวัดทั้งหมดมีจำนวนมากถึง สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบเก้า แห่งด้วยกันนะครับ โดย สิบ อันดับจังหวัดที่จำนวนวัดมากที่สุดในประเทศไทยของเรานั้น มีจังหวัดที่อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานถึง เก้า จังหวัดด้วยกันนะครับ ซึ่งได้แก่จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดอุดรธานี จังหวัดขอนแก่น จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดสกลนคร จังหวัดมหาสารคาม และจังหวัดบุรีรัมย์ เอาล่ะ เรามาดูกันนะครับว่า วัดประจำจังหวัดของ ยี่สิบ จังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนั้น มีวัดอะไรบ้าง และนอกจากนี้ทางแอดยังจะนำเสนอเพิ่มเติมคือ แต่ละจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนั้น มีจำนวนวัดทั้งหมดกี่วัดด้วยกันนะครับ เอาล่ะ เรามาชมพร้อมๆกันเลยนะครับ อันดับที่ ยี่สิบ จังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญมีจำนวนวัดทั้งสิ้น สามร้อยเก้าสิบสี่ แห่ง และวัดประจำจังหวัดอำนาจเจริญคือ วัดพระมงคลมิ่งเมือง อันดับที่ สิบเก้า จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหารมีจำนวนวัดทั้งสิ้น สี่ร้อยเก้า แห่งด้วยกัน และวัดประจำจังหวัดมุกดาหารคือ วัดศรีมงคลใต้ อันดับที่ สิบแปด จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬมีจำนวนวัดทั้งสิ้น สี่ร้อยห้าสิบ แห่ง และวัดประจำจังหวัดบึงกาฬคือ วัดโพธาราม อันดับที่ สิบเจ็ด จังหวัดหนองบัวลำพู จังหวัดหนองบัวลำพูมีวัดจำนวนทั้งสิ้น ห้าร้อยสิบเอ็ด แห่งด้วยกัน และวัดประจำจังหวัดหนองบัวลำพูคือ วัดศรีคูนเมือง อันดับที่ สิบหก จังหวัดหนองคาย โดยจังหวัดหนองคายนั้น มีจำนวนวัดทั้งสิ้น หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แห่ง และวัดประจำจังหวัดหนองคายคือ วัดโพชัย อันดับที่ สิบห้า จังหวัดยโสธร โดยจังหวัดยโสธรมีจำนวนวัดทั้งสิ้น เจ็ดร้อยหก แห่งด้วยกัน และวัดประจำจังหวัดยโสธรคือ วัดมหาธาตุ อันดับที่ สิบสี่ จังหวัดเลย โดยจังหวัดเลยมีจำนวนวัดทั้งสิ้น เจ็ดร้อยสี่สิบ แห่ง และมีวัดพระธาตุศรีสองรัก เป็นวัดประจำจังหวัดเลย อันดับที่สิบสามจังหวัดนครพนม โดยจังหวัดนครพนมนั้นมีจำนวนวัดทั้งสิ้นแปดร้อยสี่สิบเอ็ดแห่งด้วยกัน โดยมีวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารเป็นวัดประจำจังหวัดนครพนม อันดับที่สิบสองจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยจังหวัดกาฬสินธุ์นั้นมีจำนวนวัดทั้งสิ้นเก้าร้อยห้าสิบห้าแห่ง และมีวัดพุทธนิมิตรหรือวัดภูข้าวเป็นวัดประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ อันดับที่สิบเอ็ดจังหวัดสุรินทร์ โดยจังหวัดสุรินทร์นั้นมีจำนวนวัดทั้งสิ้นเก้าร้อยเจ็ดสิบสองแห่งด้วยกัน โดยมีวัดบูรพารามเป็นวัดประจำจังหวัดสุรินทร์ในปัจจุบัน และก็มาถึงสิบอันดับนะครับอันดับที่สิบจังหวัดมหาสารคาม โดยจังหวัดมหาสารคามนั้นมีจำนวนวัดทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าสิบสอง แห่งด้วยกัน และมีวัดป่าวังน้ำเย็นเป็นวัดประจำจังหวัดมหาสารคาม อันดับที่เก้าจังหวัดชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิมีวัดจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าสิบห้า แห่งด้วยกัน โดยมีวัดพระธาตุชัยภูมิเป็นวัดประจำจังหวัดชัยภูมิ อันดับที่แปดจังหวัดบุรีรัมย์ โดยจังหวัดบุรีรัมย์นั้นมีจำนวนวัดทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าสิบเจ็ด แห่งด้วยกัน โดยมีวัดกลางพระอารามหลวงเป็นวัดประจำจังหวัดบุรีรัมย์ อันดับที่เจ็ดจังหวัดสกลนคร โดยจังหวัดสกลนครนั้นมีจำนวนวัดทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด แห่งด้วยกัน และมีวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารเป็นวัดประจำจังหวัดสกลนคร อันดับที่หกจังหวัดศรีสะเกษ โดยจังหวัดศรีสะเกษนั้นมีจำนวนวัดทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด แห่งด้วยกัน และมีวัดมหาพุทธารามเป็นวัดประจำจังหวัดศรีสะเกษ และก็มาถึงห้าอันดับสุดท้ายนะครับอันดับที่ห้าจังหวัดอุดรธานี โดยจังหวัดอุดรธานีนั้นมีจำนวนวัดทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสอง แห่งด้วยกัน และมีวัดโพธิสมภรเป็นวัดประจำจังหวัดอุดรธานี อันดับที่สี่จังหวัดขอนแก่น จังหวัดขอนแก่นนั้นมีจำนวนวัดทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า แห่งด้วยกัน และมีวัดพระธาตุขามแก่นเป็นวัดประจำจังหวัดขอนแก่นในปัจจุบัน อันดับที่สามจังหวัดร้อยเอ็ด โดยจังหวัดร้อยเอ็ดนั้นมีจำนวนวัดทั้งสิ้น หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด แห่งด้วยกัน และมีวัดบูรพาภิรามเป็นวัดประจำจังหวัดร้อยเอ็ด อันดับที่สองจังหวัดอุบลราชธานี โดยจังหวัดอุบลราชธานีนั้นมีจำนวนวัดทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด แห่งด้วยกัน และมีวัดประจำจังหวัดคือ วัดมหาวนารามเป็นวัดประจำจังหวัดอุบลราชธานี และอันดับที่หนึ่งก็คือจังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชนั่นเอง โดยโคราชนั้นมีจำนวนวัดทั้งสิ้น สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า แห่งด้วยกัน และมีวัดศาลาลอยเป็นวัดประจำจังหวัดนครราชสีมาหรือโคราช และนี่ก็คือ ยี่สิบ วัดคู่บ้านคู่เมืองของ ยี่สิบ จังหวัดทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนะครับ ซึ่งนอกจากแอดจะนำเสนอเกี่ยวกับวัดประจำจังหวัดของแต่ละจังหวัดแล้ว ทุกท่านจะเห็นว่าทางแอดได้นำเสนอจำนวนวัดของแต่ละจังหวัดด้วยนะครับ ว่าแต่ละจังหวัดนั้นมีวัดกี่แห่งด้วยกัน แอดขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ฝากทุกท่านกดไลค์และกดติดตามให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ทางแอดต้องขอลาทุกท่านไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ